สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะสวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามในช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะลมพัดแรงมากเลย พอลมพัดน้ำตาก็ไหลโอ้ยเป็นเขาเรียกอะไรตาไม่ค่อยดี <laughs> สายตาสั้นพอเหมือนเหมือนมันเป็นต้อลมเนาะเวลาลมพัดมันก็เลยนี้นะคะพอดีวันนี้ไปฟังคลิปของป้าแตนมานะคะเนาะก็เห็นเห็นเห็นด้วยกับป้าเลยที่พูดถึงไอ้คนที่มาทำคดีให้ครั้งก่อนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าแล้วกันอันนี้พูดแรงไม่ได้เนาะ <laughs> กลัวกลัวคนข้างห้องเขาจะได้ยิน <laughs> นะคะกลัวเขาจะว่าก็คือคนเราก็เราก็ติดตามมาเยอะเลยสำหรับคนคนนี้เนาะตอนนี้ก็ออกไปที่ออกจากลุงป้าไปก็คือหันมาโจมตีลุงป้าตลอดเวลาใช่ไหมคะทุกคนที่เราเห็นเนาะก็จะเอาแต่แบบพูดให้ป้าพูดให้ลุงในด้านลบทั้งนั้นบอกกับ เอฟ ซี ตัวเองเยินยอแต่ตัวเองว่างั้นเถอะคือตัวเองดีกว่าผู้อื่นแต่สำหรับลุงป้าคือไม่มีทางที่จะดีกับเขาอะไรจะพูดแต่สิ่งที่มันไม่ดีให้กับลุงกับป้าเนี่ยทั้งๆที่ตอนที่ลุงทำคดีให้ลุงป้าคือแพ้ทุกอย่างใช่ไหมคะทุกคนแล้วจะมาบอกว่าท่านทนายใหม่ของลุงเนี่ยนะคะก็คือไม่ไม่พอใจลุงป้าใช่ไหมคะที่เหมือนกับว่าลุงป้ายังไม่จ่ายค่าทนายอะไรประมาณนี้เขาก็ตกลงกันก่อนอยู่แล้วว่าสามารถผ่อนได้เพราะเขาเข้าใจว่าลุงป้าไม่มีเงินเป็นก้อนให้เขาแล้วเขาตกลงกันแล้วเขาจะไม่พอใจเรื่องอะไรให้ถามคนที่ออกมาพูดในเมื่อเขาตกลงกันแล้วก่อนที่เขาจะมาทำคดีให้กันว่าป้าลุงเนี่ยไม่มีเงินเป็นก้อนที่จะจ่ายทีเดียวให้อยู่แล้วเพราะทุกคนก็รู้ เอฟ ซี ลุงป้าก็รู้ว่าลุงป้ามาจากศูนย์นะคะโดนโดนสงสัยให้ร้ายเป็นผู้ต้องหาเนี่ยในคดีนี้น่ะโดยที่ลุงป้ามาจากศูนย์ด้วยความเห็นใจจาก เอฟ ซี ลุงป้านั่นแหละลุงป้าเลยได้มีส่วนนี้ขึ้นมาตอนที่เขาตกลงทำคดีให้กันเขาก็ต้องเซ็นสัญญากันอยู่แล้วว่าเราจะจ่ายเป็นงวดๆนะเพราะว่าเราไม่มีเงินสดให้แล้วจ่ายเป็นงวดๆไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่พอใจลุงป้าในเรื่องอะไรในเมื่อทนายกับลุงป้าเขาต้องตกลงกันก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงป้าก่อนที่เขาจะมาทำคดีน่ะ ถ้าเขาไม่ตกลงกันก่อนเขาจะเข้ามาทำคดีให้ลุงป้าได้ไงไอ้คนที่ไม่พอใจตัวเกิบมากกว่ามั้งที่ไม่พอใจท่านทนายเหล่านั้นเพราะว่าท่านทนายเหล่านั้นท่านสามารถทำคดีให้ลุงพล คือออกมาแถลงข่าวให้ เอฟ ซี ลุงป้า ชื่นใจอยู่ตลอดเวลาว่า คดีที่ต่อสู้ มันเดินทางไปในด้านไหน ออกมาทุกครั้ง ก็พูดในเสียงเดียวกันว่ามันเป็นผลดีกับลุงป้า เกิดมันถึงไม่พอใจไงนะคะมันอยากจะให้ลุงป้าติดคุกไงมันถึงไม่พอใจในส่วนนี้ไง คือไม่พอใจอีกอย่างก็คือตัวเองไม่ได้ทำคดีนี้หรือเปล่า นะคะ อยากจะทำคดีนี้ใจจะขาด แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำต่างหากล่ะจึงไม่พอใจ ท่านทนายที่เข้ามาร่วมกับทนายลุงหรือเปล่า ถามกลับในข้อนี้แหละ เพราะเมื่อก่อนตัวเองรับทำคดีกับลุงป้าถ้าวันนั้นตัวเองทำคดีให้ลุงป้าชนะบ้างเนี่ยมีหรือลุงป้าเขาจะไม่เอาตัวเองทำคดีต่อ แต่คดีแรกก็แพ้คดีสองคดีสามคดีอะไรว่าไปก็แพ้มันหมดน่ะ และความซื่อสัตย์ในตัวตนของตัวเองไม่มีในตัวตนตัวเอง แล้วจะให้ลุงป้าไปเชื่อใจตัวเองได้ไงว่าต้องให้ทำคดีใหญ่ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงป้าจากที่เราติดตามมานั่นแหละ เราเห็นนะคะว่า สิ่งที่ลุงป้าโดนโดนคนคนนี้กระทำลุงป้าไม่เคยปริปากให้ใครได้ยินเลยให้ เอฟ ซี ลุงป้าได้ยินเลย จนกระทั่งวันที่เขาเดินออกไปจากลุงป้า เราถึงได้ยินลุงป้าเล่าให้ฟังว่า เพราะเหตุใด จึงต้องจากกันเราถึงได้รู้สาเหตุ อยู่กับลุงป้าสวนสัตว์ หาลุงป้าตลอดจากคำพูดของเขานั่นแหละ มีแต่สวนสัตว์มาพูดกับลุงป้าพูดแบบ ยกตนข่มท่านว่าตัวเองเรียนสูง ลุงจะแย้งในการทำคดีของเขาคำหนึ่งก็ไม่ได้ พอแย้งไปปุ๊บ ก็ด่ากลับมาเอาสวนสัตว์มาลงลุงอะ ว่าลุงไม่มีความรู้ไม่ต้องมาสอนอะไรประมาณนั้นแหละไม่ต้องมาสอนตัวเองเป็นทนายให้แล้วอย่ามาสอนทนายอะไรประมาณนี้ตอนที่เขาทำคดีให้ลุงป้าน่ะ ถ้าลุงไม่ออกมาพูด เอฟ ซี ลุงป้าจะไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนี้ มีนิสัยยังไงใช่ไหมคะทุกคนตอนนั้นเราเชียร์กันใหญ่เลยนะ เชียร์กันว่าอยากให้เขาทำคดีใหญ่ให้ลุงป้าเพราะเขาพูดเสมอว่าโอ้ยคดีเล็กๆอย่างนี้จิ๊บจ้อยชนะใสๆอย่างที่ป้าพูดนั่นแหละ ชนะใสๆ ใสจนแพ้นะคะใสจนเห็นก้อนหินนั่นแหละแพ้ไปหมดเลยนะคะ นั่นแหละตอนแรกเรายังมั่นใจว่าคดีเล็กๆที่เขาจะต่อสู้ให้ลุงป้าน่ะจะชนะใช่ไหมคะทุกคนเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสิน และมันมีคดี ที่ลุงโดนมาอีกรอบหนึ่งนี่คือ คดีที่ลุงไปเป็น คดีหลักนั่นแหละ แล้วตอนนั้นโดนลุงโดนเทไป จากทนายเก่าเทไป และหาทนายใหม่ทนายนั้นก็ปฏิเสธว่า ลุงไม่เคย ไปหาเขาด้วยตัวเองก็เลยไม่รับทำคดีใช่ไหมคืออยากเขาพูดในทำนองว่าอยากจะให้ลุงไปหาเขาด้วยตัวเขาตกลงพูดคุยกันเขาถึงจะรับปากมาทำแต่ว่าเผอิญลุงแค่โทรไปใช่ไหมคะ นั่นคนนั้นก็ปฏิเสธตอนนั้นลุงก็ คือแบบน้อยใจไปด้วยอะไรไปด้วยก็เลย มีการพูดออกมาในในสิ่งที่ลุงอัดอั้นตันใจอยู่ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงป้าตอนนั้น แล้วเราที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ย เขียนไปเชียร์ด้วยซ้ำไปบอกว่าให้เอาทนายเกิบนี่แหละ นะคะมา เป็นทนายหลักของลุงป้านี่นี่ มายเลิฟเจเจ เนี่ยเขียนเขียนไปด้วยซ้ำ เขียนหาช่องใหญ่ๆที่อยู่ข้างลุงพลด้วยซ้ำ อยากให้เอาทนายคนนี้ไอ้ทนายเกิบเนี่ย ทั้งๆที่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่า คนคนนี้ด่าลุงสารพัดจะด่าตอนที่ทำคดีให้ลุงนะเหยียบย่ำลุง ขนาดไหน เราน่ะไปมั่นใจเขาไงเชียร์เขาตลอดเพราะเห็นเขาอยู่ในธรรมะธรรมโมไอ้คงจะดีคงจะพูดไม่ปดคงจะพูดจริง จะทำคดีให้ลุงอย่างใสสะอาดจริงแต่เราไม่รู้ไงว่าเบื้องหลังน่ะ รับ รับอะไรสองฝั่ง รับฝั่งลุงด้วยไปรับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วยรับ จาก เอฟ ซี ลุงไปก็ไม่รู้เท่าไหร่ แต่สิ่งนั้นเราไม่รู้ไงเรานึกว่าเขาเป็นคนดีจนกระทั่งวันที่เขาตีตัวออกห่างจากลุงนั่นแหละ และที่เขาแค้นใจมากที่สุดก็คือ ตัวเองอยากจะเปิดรับบริจาคแต่ลุงไม่เห็นด้วยไง ลุงป้าไม่เห็นด้วยที่จะเปิดรับบริจาคจาก เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละ ไปงานอะไรของเขาที่จัดขึ้นครั้งแรกจัดลุงไปเห็นไหมคะ มันมีรายได้มาเยอะแยะคนโน้นก็ให้คนนี้ก็ให้ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองขายอยู่กี่ผลิตภัณฑ์น่ะ เอฟ ซี ลุงป้าสนับสนุนหมด นะคะจนเขามีรายได้จากตรงนั้นด้วยนั่นแหละ เลยติดใจมั้งอยากจะจัดรอบสองพอดีลุงเขารู้ไงว่านิสัยเป็นยังไง ลุงก็เลยตีตัวออกห่าง ไม่ไม่เข้าไปร่วมงานครั้งที่สองเห็นไหมคะ นั่นแหละคือการฝังใจเขาว่า คือเริ่มเริ่มไม่ชอบลุงอะจนกระทั่ง ลุงออกมาพูดนั่นแหละว่าเขาเป็นนิสัยยังไง คือ เออเอาหนูสิปะพองเวอเนี่ยนะปะเกิดหนูสิตู้ระบาดหนูเดียออมซอมอุ่นอีสิ อืมนั่นแหละค่ะก็เลย ไม่ ไม่พอใจส่วนนั้นแหละนะคะอันนี้ก็ เลยคงฝังหุ่นนั่นแหละว่าไม่ชอบลุงเกลียดลุงก็โจมตีลุงมาตลอด เอฟ ซี ลุงป้าก็เห็น เนี่ยถ้าตัวเองทำคดี ให้ลุงดีที่สุดตั้งแต่วันแรกมันคงไม่มีวันนี้ถ้าตัวเองมีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ทำทำความซื่อสัตย์จากหน้าที่การงานของตัวเอง ก็คงจะไม่มีวันนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงป้า มาวันนี้ตัวเองก็คง ไม่พอใจหลายอย่างอ่ะคือพูดทุกอย่างให้ลุงไม่ดีนั่นเลยค่ะแต่ เอฟ ซี ลุงป้าเขาไม่เชื่อในสิ่งนั้นอยู่แล้วเพราะเขาเห็นในการกระทำของเกิบมาตลอดเวลา เอฟ ซี ลุงป้าจะไม่มีทางเชื่อนอกจากคนที่นะคะไม่ชอบลุงป้าถึงจะไปเชื่อคนเหล่านั้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็จะออกเดินทางต่อแล้วนะคะก็จะไปอีกเมืองเมืองนึงแล้วก็ไม่ค่อยได้ทักทาย เอฟ ซี ลุงป้าไม่ค่อยได้พูดคลิปนะคะเพราะว่าเวลามันคือเขาพาเที่ยวพาเที่ยวตลอดนะคะเดินขึ้นเขาลงเขาตลอด มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาพูดคุยพอมาถึงก็ดึกเนาะ ก็เลยแอบมาพูดนิดๆหน่อยๆนะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนั่นแหละค่ะ ให้ลุงป้าได้มีค่า ไปจ่ายทนายท่านนะเนาะนะคะแล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดิพิษของคุณรัชนีโรเทนแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะแล้วก็ของ เอฟ ซี ของลุงป้าทุกคนนะคะแล้วก็ ยูทูบเบอร์สายลุงป้าที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ